สวัสดีค่ะ พบกับน้องกุ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องกุ๊กจะพามาดูรถคันนี้เลยตัวสปอร์ตนั่นเองนะคะ Next Gen Sport นะคะ ลูกค้าจ๋าราคานะคะเริ่มต้นนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะหก สปีด ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะมีเพิ่มออปชั่นมา สามหมื่น บาทเช่นเดียวกันนะคะสำหรับรุ่นนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยว่าเพิ่มออปชั่นมีอะไรบ้าง แล้วรถคันสปอร์ตเนี่ยมีอะไรเด่นกว่ารถคันอื่นบ้าง มาดูกันที่กระจังหน้ากันก่อนเลย F O R D Ford นะคะ เช่นเดียวกันแล้วก็มีสีกาไฟนะคะ คาดกลางไปเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ไฟตัว C นะคะ สัญลักษณ์ Next Gen นั่นเองนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกค่ะ อ่าด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นล้ออัลลอยขอบ สิบแปด นะคะ อ่ายางของยางกุสเกียร์แล้วก็มีซุ้มล้อนะคะสามนิ้วเรียบนั่นเองนะคะ มีสัญลักษณ์เทอร์โบให้ด้วย แล้วก็ ไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจก มองข้าง แล้วก็มือจับเป็นสีกาไฟเช่นเดียวกัน แล้วก็บันไดข้างนะคะ ก็มีมาให้นะคะ แข็งแรงคงทนมากเลยสำหรับบันไดข้างนะคะ ลูกค้าลูกค้าจะหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ โลก็สามารถขึ้นได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะมาดูกันก่อนเลยที่ในตัวรถนี่มีอะไรบ้างนะคะ ดีไซน์ของเรานะคะ ประตูนะคะ ด้านเปิดประตูก็เปลี่ยนใหม่ที่จับประตูเปิดประตูเปลี่ยนใหม่หมดเลย ปุ่ม push start นะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ หน้าจอหน้าจอ หน้าปัด แปด นิ้วอ่าหน้าปัดแสดงผล แปด นิ้ว แล้วก็หน้าจอนะคะของเราพลาดไม่ได้เลย สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ แล้วก็ wireless ไร้สายให้ด้วย แล้วก็เป็นเกียร์นะคะ ลูกค้าเกียร์หก สปีดนั่นเอง โอเค ดูภายในรอบๆนะคะ แล้วก็ห้องผู้โดยสารก็กว้างขึ้นเบาะนะคะ ก็เป็นเบาะหนังแถมยังมี สัญลักษณ์ของสปอร์ตนั่นเองนะคะ เฉพาะรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าทำออกมาเป็น วี ไอ พี กันเลยทีเดียวนะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะอ่า แล้วก็มาดูด้านหลังกันบ้างมีมีที่บันไดเหยียบให้ด้วยนะคะ บันไดบันไดเหยียบข้างกระบะนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ อ่าแล้วก็มีสัญลักษณ์สปอร์ตให้ด้วย แล้วก็มีฝาท้ายผ่อนแรง กล้องมองหลังค่ะ แล้วก็ อย่างเช่นเคยมีไฟ ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเบรกนะคะ <laughs> ไม่ใช่ไฟเลี้ยว ไฟเบรก โอ้เล่นมุกไปอีกนะคะเซลล์ อ่าแล้วก็ไฟด้านหลังนะคะ ก็ทำให้กลมกลืนกับตัวรถมากเลยนะคะ สวยงามมากลูกค้าสำหรับรุ่นใหม่นะคะ เก้าแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ฐานล้อกว้างขึ้น ห้าสิบ นิ้วกันเลยนะคะ ห้าสิบ มิลค่ะ <laughs> อยากให้เยอะไงคะ ก็เลย ห้าสิบ นิ้วไปเลย <laughs> อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าดูรถภายนอกภายในของตัวสปอร์ตเป็นยังไงบ้างคะ รุ่นสปอร์ตน่ารักไหมคะ อยากจะมีไปขับลองขับมาได้นะคะ ลูกค้าก็ตัวนี้นะคะของเราก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ลูกค้าดาวเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเช่นเดียวกันนะคะ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ก็มีนะคะ โปรโมชั่นมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ลูกค้าก็ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อน้องกุ๊กได้นะคะ ตามเบอร์โทรนี้เลย ศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ดห้าเจ็ดสองสองสอง หรือว่ามาเจอน้องกุ๊กได้นะคะ ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสสาขาบางนากม ยี่สิบหก หรือจะทักเพจฟอร์ดไฟขายฟอร์ดสตอมแล้วก็ฟอร์ดป้ายแดงนั่นเองนะคะ ลูกค้าทักน้องกุ๊กมาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปละเด้อ